สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมนาย Moomoo และนี่คือ Dishonored นะครับ หรือว่า นักฆ่าทวงเกียรติยศนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมแนว นักฆ่าลอบฆ่านะครับ แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับเราเข้าไปชมกันเลยนะครับผม New Game มาวันก็พอนะไม่ได้เก่งมาก Accept ช่างมันผ่านเซฟไป
Corvo, if only there was someone else I trusted to send,
Cover ถ้ามีคนที่ฉันเชื่อ ใจที่ส่งไปหาเธอ
so that you could remain near.
ได้อะ
But there is no one else,
ฉันหวังว่าเธอจะอยู่ใกล้เหลือเกิน แต่ที่นี่ ไม่มีใครเลย
and the Spy Master was right to insist that I send you.
มีแต่สปายมาสเตอร์ ที่ยืนยันยืนกรานที่จะส่งเธอไป
The plague has taken so many, and we must find a cure.
เชื้อโรคระบาด
When you are near,
ทำให้พวกเราตายกัน มากเราต้องการหาทางรักษา
my heart is at peace.
แต่เมื่อเธออยู่ใกล้ทำให้จิตใจฉัน สงบลงได้
Emily and I will count the days until you return.
เอมิลี่กับฉันเนี่ยนับวันที่เธอจะ กลับมา
Hurry home and bring good news.
รีบกลับมาบ้านนะ และนำข่าวดีมาด้วย ก็มีอาการไม่รู้เหมือนกันนะ คัดจมูกนิดหน่อยนะครับเรเฮ
Steady hand.
เวนริเวอร์ นะครับ
That's it. Watch it. Cast off line. Casting off. We're away.
เนื้อเรื่องก็คือเป็นคอโวเนี่ยซึ่งเป็นเหมือนกับ นักฆ่านะครับ อันนี้ให้มองรอบๆ
Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way.
และถูกหักหลังนะครับ เดี๋ยวต้อง ดูว่าถูกหักหลังเพราะ
A long way to bring bad news.
อะไร
The sailors say there's a curse on us.
Dishonored จริงๆแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าทำให้
Black magic.
Superstition.
เสื่อมเสียชื่อ เสียงทำให้เสื่อม
For all we know, there's a cure for the plague by now.
เกียรตินะครับผม
Maybe.
แต่ผมตั้ง ชื่อเป็นนักฆ่า
We live in strange times.
ทวงเกียรติยศนะครับ
Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months. That's unusual.
Well, this was important. We need help with the rat plague.
นี่สำคัญมากเราต้องการความช่วยเหลือกับโรคระบาดหนูซะแล้วสิ ไอ้โรคระบาดหนูนี่น่าจะเป็นโรคระบาดที่เสียงผู้หญิงเมื่อสักครู่นะครับ ในตอนต้นเนี่ยพูดถึงนะครับ อ๋อ
Ho there! We're going up.
เราจะขึ้นไป
Sealed. Ready. Turning on the pipes. And she's rising.
เปิด ก๊อกได้แล้วเธอกำลังขึ้นมาเธอที่พูดถึงนี่หมายถึงเรือนะครับ
Home at last.
เป็นความรู้นะครับสำหรับผมไม่รู้ว่าปล่อยของทหารเรือไทยหรือว่าคนไทยเรียกเรือเป็นเพศไหนนะแต่เขาฝรั่งเขาจะเรียกเรือเป็นผู้หญิงนะครับ จะใช้สรรพนามแทนว่าเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นชี
The Empress will be waiting for your news, Corvo.
สอะไรเงี้ยนะ เหมือนกับบอกว่าราชินีกำลังรอข่าวดีจากนายอยู่นะคอโว
You know what to do next time?
Yes, yes. The pressure was too low. All these new machines are touchy.
Just don't do anything crazy. Sokolov's changed everything.
เฮ้ยเราเดินแซงเข้ามา
Know what the hydraulics.
นี่ชื่อจอฟเคอร์นาวนะครับ
Corvo, you're back.
คอฟเฟอร์คุณกลับมาแล้ว
Will you tell me about your trip, please?
เล่าเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางคุณได้ไหม มีปลาวาฬหรือเปล่า
Play hide and seek first.
เรามาเล่นซ่อนหากันไหม หนูจะปิดตาแล้วคุณเป็นคนหา
Do you have time?
ไม่ใช่ หนูจะปิดตาแล้วหนูจะเป็นคนหานั่นเอง หรือว่าจะไปคุยกับแม่เลย อ่ะ เล่นก็ได้
Okay, here we go.
เอาล่ะ งั้นเริ่มกันเลย กด sprint on
Corvo?
ยังคงใช้จอยอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ผมชอบการใช้จอยส่วนหนึ่ง
Ooh.
ถ้าบางเกมที่ไม่ใช่แบบ First Person ประเภทที่ต้องใช้การเล็งแม่นๆอะไรเงี้ยนะ ผมก็จะพยายามใช้จอยนะครับ
Someday I'm going to climb up to the rooftop.
คุณสอนหนูปีนบ้านได้ไหม สักวันหนึ่งหนูจะปีนขึ้นไปบนหลังคา โอ้โห เอมิลี่ ใจเย็นๆวิ่งไปกับ
Run with me.
เดี๋ยว
Let's see if you're still good at this. I'll hide my eyes and count, and at the end of the countdown, I'll try and find you.
หนูจะปิดตานะครับ แล้วจะนับถอยหลัง 0 10
Find a place to hide.
1ถึง10 แล้วก็คุณไปซ่อน แล้วหนูจะไปหาคุณ จ้ะ กด B นะครับ กด Stealth Mode นะครับ
One,
ซ่อนตรงนี้ได้ไหมน่าจะได้นะ
two, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
เลย
9, 10.
10 แล้ว
Here I come.
โอเค เราสามารถลีนได้นะครับ ลีนก็คือการแอบส่องนั่นเองนะครับ โอ้
Okay, well, somewhere else then.
ทางไหนครับ ไม่ใช่ทางนั้นแหละ ทางนี้ เห็นไหม ถ้าเราลีนอย่างนี้นะครับ คือการที่แบบแอบลอบมองนะครับเฮ้ยเฮ้ยชมพูมาหนู
Or maybe here.
ใจเย็นหนูใจเย็น เอมิลี่ อย่ามาทางนี้
Okay, you win.
เอาละคุณชนะเราควรจะไปได้แล้ว
We should go now so Mother can see you too.
ล่ะ แม่จะได้พบคุณด้วย ไปแล้ว
Let's go! Come on!
จ้า นี่ อันนี้วิ่งเลย วิ่งแล้วนะครับ
While you were gone, Mother seemed very sad.
ตอนคุณ
I think she missed you.
จากไปแม่รู้สึกเสียใจมากเลย เธอควรจะดีใจมากที่ได้พบคุณอีกครั้ง มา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 
Welcome home, Lord.
ยินดีต้อนรับ Lord Protector
Stop moving, Campbell.
หยุด
And you,
เคลื่อนไหวได้แล้วแคมเบล
Welcome back. From where
แล้วนายคอโวยินดีต้อนรับกลับมา ไม่รู้ว่านายไปที่ไหนมานะ
For aid.
เราให้เขาอ่ะ
A waste of time.
ไปทั่วเลยเพื่อไป หา
My elixir will banish the plague from this city.
การรักษา เสียเวลาเปล่าน่ะ
Now keep still a moment, High Overseer.
ยาของฉันน่ะจะช่วยจัดการพวก โรคระบาดในเมืองนี้ไปเองอันนี้คือใครครับเนี่ย
I'm not so sure that painting looks like Campbell.
หนูไม่แน่ใจว่ารูปนั้นน่ะเหมือนแคมเบลอ๋อคนนั้นชื่อแคมเบลนะครับแล้วคนนี้คือ แอนทอนโซโคลอฟนะครับโอเค ตามหนูเอมิลี่ไปดีกว่า
She'll see you at once.
They're sick people, not criminals.
นั่นมีแต่คนป่วยนะไม่ใช่
We've gone beyond that question, Your Majesty.
ฆาตกรไม่ใช่อาชญากร
They're
They're my citizens, and we will save them from the plague if we can.
นั่นมัน ประชาชนของฉันนะ ฉันจะช่วยพวกเขาจากโรคระบาดทั้งหมดเลย
All of them.
Very well.
ถ้าอย่าง นั้นก็แล้วแต่
We will not speak of this again.
ท่าน เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก
Mother, Corvo is back.
แม่เขาวกกลับมาแล้วค่ะ
Yeah.
ขอบคุณจ้าเอมิลี่
Leave us, please.
As you wish, Your Majesty.
ปล่อยพวกเราไว้ เชิญ นี่ใครอ่ะ
Corvo,
คอโบ
2 days early.
มาเร็วไป2
Full of surprises, as usual.
วันนะ ทำให้ประหลาดใจอยู่เรื่อยเลยเหมือนที่เคยเลยแหละ แสดงว่าเราเป็นนักฆ่าฝีมือดีนะครับทำงานได้เร็ว
It's a fair wind that brings you home to me.
Follow me, Captain.
What news have you brought?
We should leave.
เอาข่าวอะไรมาให้ฉันบ้างล่ะคอเวอร์ เอาจดหมายมาให้นะครับ อ่าฮะ ว่าไงบ้างอ่ะ
I hope that one of the other cities had dealt with this before.
หวังว่า เมืองอื่นจะเจอเรื่องแบบเราบ้าง
We need some cure.
เพื่อจะมีทางรักษาแต่
This news is very bad.
นี่ข่าวร้าย
We're at the breaking point.
มากเลย พวกเรากำลังถึงจุดที่แย่จำแย่มาก
Cowards.
ๆไอ้พวกขี้ขลาด
They're going to blockade us.
เอ้ย พวกนั้นน่ะ
They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard.
บล็อก เรา
Are you okay, Mother? You seem sad.
แม่โอเคไหมคะรู้สึกว่าแม่จะเศร้ามากเลย
Yes, don't worry, darling.
อย่าห่วงนะหนู
Mother is fine.
แม่สบายดี
Wait, where are the guards?
เอ้าแล้วพวกกาดไปไหนกันหมดเนี่ย
Who sent them away?
Mother, look!
ใครบอกพวกเขาจาก ไปแล้วเนี่ย
What are they doing on the rooftop?
What?
พวกนั้นไปทำอะไรบนหลังคาครับ แม่อ้าวเฮ้ยเอมิลี่มาทางนี้อ้าว
Emily, come here.
อ๋อนี่เป็นเรื่องเนี่ย โอเค เฮ้ย
Emily, behind you!
โอเค กดบล็อกได้โอเค มาโอ้เอา เรียบร้อย ใช้ปืนใช้ปืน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 
Another one!
ทางนี้อีกคนนึง โอ้ยงงเว้ยงงเว้ย มันหายตัวได้ว่ะ หายไปละ
Corvo, thank you.
เขาพวกขอบคุณมากเลย
If you hadn't been here.
ถ้าเธอไม่อยู่ที่นี่ เฮ้ย
No more!
ไม่ ไม่
Not again!
ไม่
No!
แม่ไม่
Get away from her!
โอ้ย
Corvo!
คอเวอร์ โอ้โห
Oh, Mommy!
นี่ฆ่าราชินีเลยนะครับโอ้ my god คอเวอร์เรียบร้อยแล้ว ฮ่อ ราชินี
Corvo,
คอโฟ
it's all
ทุกสิ่ง กำลังแตกแบ่งแยก
coming apart. Find
หาเอมิลี่
Emily.
ปกป้องเธอ
Protect her. You're the only one.
คุณเป็นคนเดียวเท่านั้น คุณรู้ว่าต้องทำยัง ไง
You know what to do, won't you?
ใช่ไหม คอโฟ
Corvo.
เอา โอ้
Ward us all. Look at what he's done.
ดูนั่นสิ ดูสิ่งที่เขาทำ
Yes,
ใช่เขาฆ่าราชินี
he's killed the What did you do with young Lady Emily, traitor?
แล้วทำอะไรกับคุณหนูเอมิลี่เหรอเนี่ย ไอ้ คนทรยศ
Her own bodyguard. Ironic. I'll see you
บอดี้การ์ด ของเธอเองนะเนี่ย ช่างเป็นเรื่องที่แย่จริง เลย
Take him.
พามันไป Dishonored นักฆ่าทวงเกียรติยศนะครับ นี่แสดงว่าตอนนี้เราจะไปที่โค ข้ามเรื่องไปที่โคริดพริซันแล้วนะครับ นี่แสดงว่าเราถูกใส่ความแล้วว่าเป็นคนฆ่าราชินีนะครับ
This is your final chance, Corvo.
โอกาสสุดท้ายได้แล้วคอโว
Sign the confession and let me give you the right to put your spirit at ease.
เขียนคำสารภาพ ซะ และให้ฉันน่ะประหารนายอย่างสงบ โอ้โอ้อ้าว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 โอ้ย
That's enough for now.
พอแล้วล่ะ
Get out.
ออกไป
Let's give the man some time
ให้เวลามันได้คิดอะไรหน่อยแล้วกันนะ
to think. Corvo, the Empress is dead.
คอโวราชินีก็ตายไปแล้ว
Her daughter Emily is hidden away and
แล้ว ลูกสาวของท่านเนี่ยเอมิลี่ก็ถูกพาไป
ever know the
ไม่มีใครจะได้รู้ความจริง
Yes, unlucky you.
ใช่ นายโชคไม่ดีเลยนะ
Tomorrow you'll be executed,
พรุ่งนี้
but it's for a good cause.
นายจะถูกประหาร
This country needs strong leadership now. Someone to guide the people.
เมืองนี้ ต้องการผู้นำที่ แข็งแกร่ง
And that's where we come in.
นั่นน่ะ พวกเราถึงจะเข้ามาอ๋อ
There was nothing personal in this,
ไอ้พวกนี้ นี่เอง ไม่มีอะไรเป็นส่วนตัวเกี่ยวกับ
even though you almost sank our plans.
เรื่องนี้นะ
But it turned out
แต่นายอ่ะ เกือบทำให้แผนเราล่มแล้ว
you were in the wrong place at the right time.
นายเนี่ยอยู่ผิดที่แต่ถูกเวลาเฮ้ย
And someone has to take the fall.
และต้องมีบางคนที่ถูก ใส่ความ
Goodbye, Corvo.
ลาก่อนนะคอโฟ
Guard!
การ์ด
Take him back to his cell.
พามันกลับไปที่ห้องขัง โอ้
You should eat, Corvo.
นายควรกินนะคอโว
This meal comes from a friend.
อาหารมื้อนี้มาจากเพื่อน ทำไมอ่ะ เดี๋ยว ของใคร กิน มีจดหมาย เป็นจดหมายจาก ผู้ไม่ไร้นามนะครับ Anonymous นะครับคอโฟตอนนี้ใครกันล่ะที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหึ แค่ให้รู้ไว้แล้วกันว่าพวกเราเนี่ย เชื่อมั่นในตัวคุณ นี่เป็นกุญแจของคุก และเมื่อคุณออกไปเนี่ย ไปที่ห้องสอบสวนนะครับของคุก แล้วก็เอาระเบิดจากตรงนั้นไปวางที่ประตูด้านนอก เมื่อระเบิดทำงานเสร็จ ให้นายหนีไป ไปที่แม่น้ำแล้วก็ มุดท่อลงไปนะเพื่อให้ หลุดสลัดหลุดการติดตามไปได้ คุณจะเจอ เครื่องมือที่ใช้งานได้อยู่ที่นั่น พวก คนคุมเนี่ยจะทิ้งอาวุธไว้ข้างนอกคุกของคุณเท่านั้นเอง และขอให้โชคดี เราต้องการให้คุณมีชีวิตและ อะไรก็ตามที่กำลังจะมาถึงจากเพื่อนคนหนึ่ง โอเค
Seen anybody with signs of the sickness? Bug someone else.
เปิดประตูได้แล้ว นี่อาวุธได้ดาบมันอันหนึ่งนะครับ ต้องไปหาระเบิด
People are coming to the execution tomorrow.
What
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews unless accompanied by an officer of the watch.
เดี๋ยวกลับเข้าคุกก่อนกลับเข้าคุก ก่อน กลับเข้าได้ ไหม สงสัย ปะ
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
เดี๋ยว จะไม่สงสัยแล้ว ลืม Stealth เลยนะครับ ลืมเข้าสู่ท่าย่องเลย ต้องรอความสงสัยเขาหายก่อนไหม มันหันหน้ามาทางนี้แล้วอะ เลิกหันแล้ว โอเค ดีมาก เราสามารถที่จะฆ่าจากด้านหลังได้ หรือว่าจะ ทำให้เขาหมดลมหายใจได้ จังหวะนี้ก็ต้อง ฆ่าก่อนแล้ว เดี๋ยวไอ้นี่ก็ต้องฆ่าด้วย มา โอเค เอาเฮ้ย มันมีคนอื่นอีกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เอ้า โอ้มันปาหินไอเวน มีการปาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้อยู่ข้างบนน่ะ ไปไหนแล้ววะ โผล่มากันจะ Stealth หล่อๆ จบเลย ไม่เป็นไร กระโดดขึ้นได้ครับ ของเพียบ มีเลือด กินอีก การกินเป็นการเพิ่มพลังงานนะครับ พลังชีวิต ได้ปืนแล้ว ดีมาก เก็บปืน ถ้าเก็บปืนซ้ำจะได้กระสุน
Two of them.
กินไม่อั้นเลยเว้ย พอแล้วพลังชีวิตเต็มแล้ว โอ้โหนี่เก็บตังค์เก็บตังค์เพียบเลย โอเค ส่องมองช่องลอดช่องกุญแจได้ เดี๋ยว อ๋อ ใช่มันรู้ตัวแล้วนี่ ไม่มีใครแล้วนะ เราต้องไปทางด้านนี้ครับ
Someone's better not be a joke.
What
A body.
โอ้ลงไปข้างล่างกันแล้ว
I'll find you.
เราต้องไป
Someone's dead.
โอ้โหฆ่าเลยเหรอ
Oh, I'll find
ต้องไปหากุญแจข้างล่างครับ ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Call out if you see him.
สองคนเหรอ นู่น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  คนถือกุญแจอยู่นู่น
You won't stay hidden for long.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews unless accompanied by an officer of the watch.
ฆ่าเลยแล้วกัน
Entry to the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
โอเค อุ้ย เอ้า หัวขาดเลยได้กุญแจแล้ว ได้สองดอกเลย ดีมาก อะไรโอ้ เอาละครับเปิดประตูได้แล้ว จริงๆเนี่ยมันน่าจะต้อง ค่อยๆไปแบบรอบค่านะครับ เกมนี้ถ้ารอบค่าได้จะหล่อมาก มีโอกาสจะค่อยๆรอบค่าแล้วกัน ตอนนี้คือ ไม่ทันแล้ว <laughs> โอเค <laughs> เราต้องผ่านตรงนี้ โดดลงไปได้ไหม ได้ ไม่มีบันไดลงอยู่แล้ว นี่เจอห้องสืบสวนแล้ว ห้องสอบสวน ไม่ใช่ห้องสืบสวน มีใครอยู่เปล่า ไม่มีนะครับ นี่เตียงเก้าอี้เราโดนจับมัดเมื่อกี้
Tomorrow's execution will be restricted to personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
เก็บเหรียญ เอกสารกันเหรอ เป็นรายงานของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ใน การสอบสวนคอโวนะครับ คอโวแอทโนนะครับนั่นชื่อเรานะครับ หรือที่รู้กันว่าเป็นผู้ คุ้มกันให้กับ จากราชินีนะครับ จะถูกนำมาสอบสวนที่นี่ และเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะท่านลอร์ดรีเจนต์และไฮโอเวอร์เซียแคมเบลจะมาทำการสอบสวนด้วยตนเอง ทำตามคำสั่งโดยอย่าลังเล และ ให้ผู้ทรมานเนี่ยอยู่ภายใต้คำสั่งให้ดี เพราะถ้าคอโวตาย ในห้องนี้ โดยที่ไม่ถูกประหารชีวิตในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลอร์ดรีเจนต์ต้องการเนี่ย จะเป็นหัวของแกน่ะที่จะต้องถูกตัดต่อไป อ้าว
Corvo's unconscious again. Though he's taken more punishment than
ตอนนี้เราเข้ามาเอาระเบิดใช่ไหม เดี๋ยวก่อน นะ
brought in for interrogation.
หาของกินแป๊บ
When he wakes, we'll start
พวกของแก้วพวกนี้ใช้โยนเพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจได้ดีมาก
The murder isn't critical, but it could be useful to us.
ได้ระเบิดแล้ว
The assassination of an empress.
Is not a trivial matter.
เนี่ยยังไงเขาก็พยายามจะให้เรารับสารภาพไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่สารภาพเพราะเราคือนักสู้ เฮ้ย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  แล้วคนนี้มาจากไหนวะ
Ackworth, you lazy slug. Did you patrol the yard?
Sorry,
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews
not yet. I was gonna report that boiler leak from yesterday.
unless accompanied by an officer of the watch.
Forget it. Just do your rounds. Report's trouble for both of us.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
I'm moving.
เฮ้ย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  ไอ้คนไปไหนแล้ววะ
Vermin.
เฮ้ยอู้อ้าวอ้าวอ้าว หันหน้าไปสิ หันหน้าไปสิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเขาอยู่กันสองคนนี่
Tired yet? Please, not now.
ยังไงก็ต้องฆ่าอยู่ดี เพราะว่าตัวคนนั้นหันหน้าแบบ
Stupid goddamn.
โอเค ไม่น่าจะนั่นละ เรียบร้อย
Deep metal.
อ้ว โอ้ย มีคนนึงเหรอ โอ้ อ้าว โอ้ อ้าว เด็ดหัวเลย นี่ก็ต้องฆ่านะครับ เพราะดูลักษณะแล้วไม่น่าผ่านได้
Attention. Tomorrow's execution will be restricted to personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
เล่นซะเลือด เกือบหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยใครเห็น อย่าเพิ่งสงสัยเพิ่งสงสัย เฮ้ย
Probably rats.
อาจจะเป็นหนูนะ นี่
What? What in the void was that? Assassin!
อุ๊ปส์ถ้าเรา counter attack ได้ถูกจังหวะ เราสามารถที่จะใช้ปุ่ม สังหารเนี่ย สังหารได้ในทีเดียวได้ ต้อง counter attack ให้ถูกจังหวะด้วยนะครับ โอเค โอ้ กิน เยี่ยม อะไรอะเอากระสุน มาก เปิดล็อกประตูซะ ประตูนี้เหรอ เฮ้ย ชูเวฟ ตายซะ อ๋อ นี่ไม่ตายนะครับ
Help!
เฮ้ย
Dump you in the river.
อะไรอ่ะ ถ้าการ รัดคอนะครับจะเป็นแค่ทำให้หมดสติเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าเป็นคนที่เมตตาปราณีก็ อาจจะ ไม่ฆ่าก็ได้นะครับแต่ผมไม่ซีเรียสอะไรนะ ฆ่าก็ได้ไหม ไม่ฆ่าก็ได้นะครับ โอเค วางระเบิดใช่ไหมดีมาก อีก7นาที7วิไม่ใช่7นาที เร็วๆ บึ้ม โอ้เดี๋ยวโอ้ไปจะขาดเลยเอ๊ะ ทำไมโซ่เส้นนั้นมันเรืองแสงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเอาโดดลงน้ำเร็ว มันบอกให้เราหนีลงน้ำลืมไปเลย โอเคโอ้ หลุดพ้นหรือยังเนี่ยเอานะครับได้ละรอด ทำไมคอโบวิ่งช้าจังหวะ หนีเข้ามาในท่อเรียบร้อย เอานี่เราเข้าไปที่ท่อระบายน้ำเพื่อสลัดการไล่ล่า ไปแล้ว ในสุดก็หนีออกมาได้นะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Dunwall Sewers นะครับหรือว่าท่อระบายน้ำ Dunwall นั่นเองนะครับ เอาละครับต้องขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสนุกไหมครับถ้าสนุกนะครับกดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้นาย Moomoo ด้วยนะจ๊ะ สำหรับ นักฆ่าทวงเกียรติยศใน part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับติดตามกันต่อใน part หน้านะครับนาย Moomoo ไปแล้วสวัสดีทุกคนครับผม โอ้โห Transformers Fall of Cybertron นะครับ อะไรจะขนาดนั้น
Cybertron, the home world we Autobots have strived to protect from the Decepticons,
Cybertron บ้านของเหล่าออโตบอท ที่ใช้ คุ้มกันปกป้องจากพวกดีเซปติ
can no longer sustain us.
คอนเนี่ยตอนนี้ไม่
Eons of civil war have caused the greatest of casualties.
ช่วยเราไม่ได้อีกแล้วนะ ครับ สงครามอีออนเนี่ย สร้างความเสียหายอย่างหนัก
Planet's very core has shut down,
ตอนนี้
halting its production of life.
คอต่างๆของไอ้ดวงดาวก็แทบจะปิดไปหมดแล้ว
Most of us have abandoned our home
เกือบทั้งหมดของพวกเราเนี่ยทิ้งบ้านไปแล้ว
finding a new life among the stars.
เพื่อจะไปหาดาวดวงใหม่ที่มีชีวิต
I am Optimus Prime,
ข้าออปติมัสพ ราม
of the Autobots.
ผู้นำของเหล่าออโตบอท
We do not know how many of our brothers escaped Megatron's blockade.
พวกเราไม่รู้ว่ามีพวกเพื่อนพี่น้องของเราเท่าไหร่ที่หนีรอดจากเมกาทรอนไปได้
Just one transport remains.
ตอนนี้เหลือแค่ยานลำเดียวเท่านั้นน่ะเหรอ เอาเหรอ
Ironhide to Optimus Prime.
วันก่อนหน้านี้เหรอ
Most of the Energon reserves have been transferred to the Ark.
6 วันหรือ 6 เดือนวะนะ
Engines are online. All systems go. Nice work, Ironhide.
เยี่ยมมากไอรอนไฮ
Perceptor,
เร เซปเตอร์
how goes the city shutdown procedures?
การปิดเมืองเป็นยัง ไงบ้าง
Nearly finished, Optimus.
ใกล้จะเสร็จแล้วออติ มอส
We'll have all systems powered off and archived by the time we
ตอนนี้ปิดพลังงานทั้งหมดแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องไปกันแล้ว
Good. I'll send the